สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนหน่อไม้ฝรั่งน้องอายอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาสอบถามเกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาและการบำรุงต้นหน่อไม้ฝรั่งกันครับ ไปกันเลยครับ
นี่ก็เป็นระบบให้น้ำหยดครับพี่น้อง นี่ก็ต้นใหญ่สมบูรณ์แล้วก็จะมี มีหน่วยครับ มีเม็ดนะครับ เม็ดนี้ยังบ่แก่ปานใดครับ นี่ครับ นี่หน่วยนี้ต้นนี้หน่วยดกเลยครับ นี่ก็เป็นดอกมันครับ อืมแล้วให้ปุ๋ยจั่งใดครับ
ให้ปุ๋ยสิบห้ามื้อให้เทื่อหนึ่งค่ะ
สูตร
สูตรเสมอ
สิบห้า สิบห้าสิบห้า
ก็ได้
ประมาณ
สิบห้า สิบห้า ก็ได้
อืม
แล้วแต่คนใช้หนูก็บ่รู้ แต่ว่าหนูใช้แต่ อั่น
เสมอ
สูตรเสมอ
อ๋อ สูตรเสมอก็สิบห้ามื้อให้เที่ยหนึ่ง
แม่น แล้วก็ฉีดทางใบพร้อม
โอ
ฉีด้โฟร์ทรีหยังจั่งซี้
ฉีดโฟร์ที
แต่ก็บ่ได้ฉีดบ่อย ฉีดยาหนอนส่ำนั้นล่ะ
โอ้ โอ้ มีหนอนคือกัน
มีค่ะ
อืม
นี่ครับแปลงนี้ก็ได้สองปีกว่าแล้วครับ ต้นกำลังงามเลยครับ
นี่ก็ห้อยเพิ่นใส่ปุ๋ยไว้ครับ ปุ๋ยก็เป็นสูตรเสมออย่างที่น้องเขาบอกแล้วครับ นี่ก็เป็นการตัดแต่งกิ่งครับ เพื่อให้ ลำต้นอื่นมันแข็งแรง ก็จะตัดออกประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตัดแต่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำ
น้องอายยังแนะนำอีกว่าช่วงพักต้นนี่ก็ให้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมออย่างที่น้องเขาบอกครับ ก็มีสูตร สิบห้า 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 แล้วไม่ก็ สิบหก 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 ประมาณเนี้ยครับ อัตราการใส่ไร่หนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลต่อไร่ครับ ใส่ทุก สิบถึงสิบห้า วันครับ ช่วงระยะเก็บเกี่ยวผลผลิตจะใส่ปุ๋ยที่มีตัวหน้าและตัวหลังสูงครับ เช่นสูตร ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ สิบสาม เจ็ด สาม ห้า สิบห้า ห้า ยี่สิบ ในอัตรา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลต่อไร่ครับ ใส่ทุก สิบถึงสิบห้า วันครับ เมื่อใส่ปุ๋ยแล้วเราก็เปิดน้ำทันทีเลยครับ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยไปเลี้ยงลำต้นของหน่อไม้ฝรั่งของเราครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ